วันลอยกระทงนะครับ ปีพุทธศักราช2566 นะครับ
เหมือนปลาตะโกบอลุย วิ่งเลยวิ่ง
และก็สำหรับในการจัดงานลอยกระทงในปีนี้นะครับ ก็มีการแข่งขันกีฬาเปตองด้วยนะครับ กีฬาเปตองด้วยนะครับ แล้วก็ซึ่งเป็นอีกกิจกรรมรับถ้วยรางวัลนะครับ รางวัลที่ 3 นะครับ จากท่านประธานในพิธีนะครับ ท่านสสนะครับ
เรา
นะครับ
เข้ามา จ่าสม
นะครับ นักกีฬานะครับนักกีฬาขึ้นรับด้วยนะครับ FC น้องจูนนะครับ ชนะเลิศอันดับที่ 3 เลยครับ รับถ้วยเกียรติยศจากท่านประธาน ของเรานะครับที่ตำรวจเอกไพรัตน์ปัญจมาศนะครับ แล้วก็ท่านรองนายกนะครับ ออกทุกขึ้นแน่นอนนะครับมีความตรงแน่นอนนะครับตรงนี้ก็
เขาอยู่ตรงไหน
ถ่ายรูปยัง ถ่ายคลิปหรือถ่ายรูป
ถ่ายคลิป โอ้ยัง
ไปเลยบ๊ายบาย นี่ไงไม้ ไปลูกไปไปไป